อืม เหนื่อยจัง อุ๊ย
Oh shit, not good.
อุ๊ย เดี๋ยว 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 วันที่สาม เอ้ย ใครอีกนะ สวัสดี เออ ใช่เดฟหรือเปล่านะ ครับ มีอะไรเปล่า ว้าว ผมคิดถูกกับอะไรแบบนี้เสมอเลยนะเนี่ย ยินดีที่ได้รู้จัก ผมด็อกเตอร์เบคอน ผมเป็นนักโบราณคดีที่ศึกษาเกี่ยวกับอารยธรรมของชาวทะเลน่ะ อารยธรรมของชาวทะเลงั้นเหรอฮะ ผมจะอธิบายให้ฟัง คุณโชคดีนะเนี่ยที่มีผู้เชี่ยวชาญแบบผม อธิบายเรื่องราวของพวกเขาให้คุณรู้ อืม ฉันว่าฉันไม่น่าถามนะ โอ้ การมีอารยธรรมของชาวทะเลเป็นตำนานกล่าวว่ากันว่า พวกเขาเคยตั้งรกอ่าง พวกเขาบูชาปลาและมีเหงือก ช่วยให้พวกเขาอาศัยอ่าว พวกเขาอยู่ในเขตน้ำลึก ทำให้พวกเขาสามารถสร้างความเจริญอ่าว ไม่อ่านแม่งแล้ว เอาเอาเลย เต็มที่ อ่าวเสร็จแล้ว เออ นั่นนั่นคือเรื่องราวทั้งหมด ใช่ครับ ทุกคนพากันคิดว่ามันเป็นแค่ตำนานและไม่มีอยู่จริง แน่นอนล่ะ แต่ข้อพิสูจน์ที่ว่าพวกเขามีตัวตนจริงได้ถูกค้นพบในบริเวณใกล้ๆกับสถานที่แห่งนี้แล้ว ฮะ อารยธรรมโบราณใต้ท้องทะเล คุณจะพบเห็นสิ่งเหล่านี้ได้แค่ในหนังสือการ์ตูนหรือในเกมเท่านั้นแหละ และอะไรที่ทำให้คุณมั่นใจว่าพวกเขามีอยู่จริงอะ ผู้ช่วยของผมได้ทำการวิจัยวัตถุโบราณแถวๆนี้อะ และพบว่าพวกนี้เป็นของที่มาจากอารยธรรมที่ยังไม่มีใครรู้จัก มันมีอายุมากกว่า พันห้าร้อย ปี ไม่มีอารยธรรมไหนจะเก่าแก่ได้ถึงขนาดนี้แล้ว อืม ก็น่าสนใจแฮะ ว่าแต่คุณมีธุระอะไรกับผมหรือเปล่า เออ คืองี้ การลงทุนเหรียญคริปโตของผู้ช่วยของผมไม่ค่อยดีอะ และเขากำลังอยู่ในช่วงที่ไม่ค่อยสู้ดีนัก ฮะ นั่นแหละสิ่งที่ผมต้องการให้คุณช่วย เอ แล้ว แล้ว แล้วเกี่ยวอะไรกับผมอะ ผู้ช่วยของผมบอกว่าจะเจอวัตถุโบราณได้ความลึกประมาณ เจ็ดสิบ เมตร จากผิวน้ำ ช่วยไปดูให้หน่อยสิครับ แต่พวกเรากำลังวุ่นกับร้านซูชินะ ผมว่าพวกเราคงไม่สามารถไปได้หรอกมั้ง ฮ่าฮ่า ขอโทษที่ขัดจังหวะการสนทนา ฉันคอปป้า ฉันทำงานกับเดฟ และแน่นอนพวกเราจะช่วยคุณด้วยความยินดีเลยล่ะ ว้าฮ่าฮ่า ฮะ ถามกูยัง อะไรเนี่ย เราไม่มีเวลาว่ายน้ำไปรอบๆเพื่อตามหาวัตถุโบราณนะ ลองคิดดูสิ ถ้าเกิดว่าอารยธรรมใต้ทะเลถูกค้นพบ ผู้คนมากมายนับไม่ถ้วนจะแห่กันมาที่นี่ ร้านบันโชซูชิก็จะดังเปรี้ยงป้าง อืม ฉันว่านายก็พูดถูกเหมือนกันแฮะ ก็ได้ งั้นฉันจะช่วย ฮะ ง่ายอย่างนี้เลยเหรอ ฮ่าฮ่า โชคเข้าข้างฉันแล้ว โอ้ แน่นอนว่าผมไม่ได้ขอให้คุณทำฟรีๆหรอกนะ ผมจะอัปเกรดชุดดำน้ำที่คุณใส่อยู่ให้ฟรีๆเลยล่ะ ว้าว พอเสริมประสิทธิภาพให้กับชุดดำน้ำแล้ว คุณก็จะดำลงไปได้ลึกกว่าเดิม นี่คือสิ่งจำเป็นต่อการสำรวจ สมัยนี้อะไรๆก็จัดการได้หมดด้วยแอป ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนี่มันยอดเยี่ยมมากเลยใช่ไหมล่ะ มาเริ่มต้นการติดตั้งแอป iDiver ลงในโทรศัพท์กันก่อนเลยละกัน เออ แอป iDiver อ๋อ อัพชุดเราหมดเลย เอาล่ะ ทีนี้ผมจะสอนใช้ iDiver กับคุณ ผมลงแอปให้คุณแล้ว งั้นมาปลดล็อกโทรศัพท์ของคุณก่อนแล้วกัน อันนี้เหรอ อ๋อ อยู่ข้างๆกันเลย อันนี้ อันนี้ อ๋อ อันนี้ อัปเกรดชุดว่ายน้ำ เอ้ย ดำน้ำแบบฟรีๆ เลือก อ๋อ จากสี่สิบเป็นแปดสิบ โอ้ ดีเหมือนกันนะเนี่ย เยี่ยม ตอนนี้คุณสามารถออกสำรวจลงไปได้ลึกกว่าเดิมอีกหน่อย พอคุณเริ่มมีเงินมากพอ ใช้แอป iDiver เพื่อเสริมประสิทธิภาพให้กับอุปกรณ์ของคุณ คุณสามารถเสริมประสิทธิภาพให้กับชุดดำน้ำ กล่องเก็บของ รวมถึงถังออกซิเจนได้ด้วยนะ อย่าลืมไปล่ะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้เมื่ออยู่ใต้น้ำลึกน่ะ แล้วผมจะติดต่อไป บ๊ายบาย บทที่หนึ่ง เพิ่งเริ่มบทที่หนึ่งอะเนี่ย เช็ค เช็คดวงวันนี้กันหน่อยดีกว่า โอเปอเรเตอร์ สวัสดีค่ะ ขอให้คุณมีวันที่ยอดเยี่ยมนะคะ กรุณาจำไว้ว่าการสนทนานี้จะถูกบันทึกไว้เพื่อนำไปปรับปรุงบริการ วันนี้มีอะไรให้ดิฉันช่วยคะ ดวงเลย คุณเลือกรับฟังดวงชะตาประจำวันของคุณนะคะ ความสุขสถิตอยู่กับชีวิตที่เรียบง่ายของคุณแล้ว ความขยันหมั่นเพียรคือกุญแจสำคัญ จบคำพยากรณ์ นี่คือคำพยากรณ์ทั้งหมดสำหรับวันนี้ค่ะ คุณต้องการทำอะไรอีกไหมคะ โอเค ออกก็แล้วกัน ขอบคุณที่โทรหาเรา โปรดอย่าลังเลที่จะโทรหาเราอีกครั้ง ไป ดำน้ำกันเลยดีกว่า เออ มีปืนแล้วนี่ เราก็จะได้ไปสู้กับพวกนักเลง ไอ้พวกที่มันไล่จี้ตูดเรา โดนแน่ บอกเลยโดนแน่ นี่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  อันนี้ อันนี้ อันเนี้ย เฮ้ย ปลายฉมวกช็อตเลเวลสอง โจมตีบวกแปด โอกาสที่จะทำให้ศัตรูอัมพาต หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นาน สิบ วิ ความเร็วในการเคลื่อนที่ลบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าสนใจเหมือนกันนะเนี่ย It's paralyzed เอ้ย ไม่โดน เอาใหม่ เอ้ย โดน เดี๋ยวลงไปลึกกว่านี้อีกหน่อย อุ้ย กระสุน อ๋อ กระสุนเราเต็มนี่หว่า อื้อหือ เสียดายอ่ะ เดี๋ยวเอาไปใช้ก่อน
Hello there.
นี่ นี่ ไอตัวนี้ ไอตัวนี้ นี่ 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 ไอหมอนี่ โดนไปดิ โดนไปดี ฮะ กระจอก ฉันมีปืนแล้วฉันสู้พวกนายได้อยู่แล้วล่ะ เดี๋ยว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 ขอตั้งตัวแป๊บนึง ตั้งตัวแป๊บนึง บอกว่าตั้งตัวแป๊บนึง เฮ้ย เฮ้ย มันไม่ตาย ทำไมมันไม่ตาย เออ ตายแล้ว ตกใจ ตกใจ เมื่อกี้ยิงไม่โดน ไอ้ยยิงไม่ตาย นี่ว่านัดเดียวจะตายแล้วนะเนี่ย อุ๊ย อะไรอะ น้ำส้มสายชูสีดำ นี่ลง ห้าสิบ เมตร โอ้ ไม่เคย เฮ้ย เดี๋ยว ๆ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  เปลี่ยนปืนก่อน ไอ้นี่ไม่ตี ใช้ฉมวกก็พอ อึ๊บ เฮ้ย ๆ อ๋อ เอ ดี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  อุ๊ย มันเปลี่ยนไปเรื่อย ๆ เลยเหมือนกันนะเนี่ย ติด Paralyze ติด Paralyze เอ ดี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  มันเปลี่ยน มันเปลี่ยนวิธีจับ เอาว่ะ หลากหลายดีเหมือนกันนะเนี่ย อึ๊บ เฮ้ย เอ็ด เอ็ด เฮ้ย ตัวนี้ก็ตัวใหม่นี่ ขอสักทีหนึ่งเถอะ อ้าว ยัง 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 Paralyze อยู่ รีบไป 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 จื๊ด เฮ้ย มันยังไม่ตาย อะไรครับเนี่ย มันอึดจังวะ เฮ้ย สี่รอบแล้วเนี่ย ฮึบ เออ มาแล้ว มาแล้ว อุ๊ย โอ้โฮ จับยากเหมือนกันนะเนี่ย โดนไป โดนไป Paralyze ขนาดนี้ ทำไมจับไม่ได้ เออ โอ้โฮ เหนื่อยเหมือนกันนะ โอ้โฮ rank สาม โอ้โฮ โดนทีเดียวหนักเลย ตัวหนัก เฮ้ย ๆ ๆ ๆ เฮ้ย ๆ ๆ เฮ้ย มา มาหยุด โอ้โฮ มาอากาศจะหมดตอนนี้ได้ยังไง มันใช้ไม่ได้อย่างเงี้ย เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน ยังไม่เจอไอ้ที่นั่นเลยอะ ไม่นะ เราจะแพ้ เราจะหมดสติ อ่า ไม่นะ ใครจะไปคิดว่าปลา ปลาไอ้นี่มันจะ แปด โลอะ ใครจะไปคิด หือ แสดงว่ามันต้องจับยากแน่นอน เอาอันนี้แหละ เดฟ หลุมสีน้ำเงินยักษ์นั่น เหมือนจะอันตรายกว่าที่ไหนๆอีกนะเนี่ย ลองคอยดูออกซิเจนของนายเอาไว้สิ แล้วก็ใช้กระสวยลี้ลับ เอ๊ย ลี้ภัย เมื่อนายตกอยู่ในอันตรายเพื่อหนีออกมาจากตรงนั้นนะ ก็มันไม่เจอไง จะสามารถไปช่วยนายถ้านายออกซิเจนหมดได้ก็จริง แต่นายจะเอาของที่นายหาได้กลับมาได้ชิ้นเดียวเท่านั้นนะ อืม อ้าว แต่ได้ achievement คุ้มอยู่ เหรอ เหรอ เอย เยี่ยมครับ เดฟ ตอนที่นายออกทะเล การซ่อมแซมร้านก็เสร็จแล้ว ไปที่ร้านกัน อ้าว ทุกคน ว้าว ดูดีสุดๆไปเลย อ่าฮ่า ไม่ว่าอาหารจะอร่อยขนาดไหน ก็ปล่อยให้ร้านเละเทะไม่ได้หรอกนะ ถ้านายอยากจะเปลี่ยนการตกแต่งของร้านให้ไปเมนูของตกแต่งด้านล่างนะ ไปเปิดดูสิ อืม ว่าแต่ อย่างที่ด็อกเตอร์เบคอนบอก ถ้ามีร่องรอยของชาวทะเลถูกค้นพบที่นี่ ลูกค้าจะต้องมากันแน่ๆเลยอะ ที่นี่ออกจะไกลจากผู้คนอยู่ เพราะงั้น ฉันคิดว่าเราต้องหาวิธีโฆษณาร้านให้ได้จนกว่าจะถึงตอนนั้นอะนะ ก็จริงแฮะ ทุกวันนี้แทบไม่มีอะไรดึงดูดลูกค้ามาได้เลย ถ้าไม่ได้ประชาสัมพันธ์ให้รู้กันน่ะ อ๋อ นายเคยเล่นแอปโซเชียลที่มีชื่อว่า Cook Star บ้างยัง นายหมายถึงแอปโซเชียลมีเดียที่คนหนุ่มสาวเขาใช้โพสต์รูปของกินน่ะนะ ใช่แล้วล่ะ นั่นแหละ เป็นวิธีที่ทุกธุรกิจใช้เพื่อโปรโมตตัวเองในยุคนี้ ฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลยว่าทำไมคนพวกนี้ต้องทำเรื่องเสียเวลาแบบนั้นด้วย ซูชิทำให้เกิดความปลื้มปริ่มในหัวใจไม่ใช่ภาพถ่าย อืม ถ้าถึงอย่างนั้นก็เถอะ มันก็น่าจะดีกว่านะ ถ้าใช้เจ้านี่ทำให้คนที่ไม่รู้จักอาหารของนายเห็นบันโช มันก็ถูกของนายแฮะ วิธีสมัครบัญชีก็น่าง่ายนะ มาลองสมัครกัน นายไปสมัครก่อนแล้วก็สร้างแฮชแท็กบันโชซูชิ จากนั้นก็เสร็จแล้ว มันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดแฮะ ตอนนี้ลูกค้าที่ชอบอาหารของนายก็จะไปติดตามบันโชซูชิ อืม ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ แต่ก็โอเค เข้าใจ เดี๋ยวฉันจะลงแอป Cook Star ไว้ในมือถือของฉันด้วย เอาไว้ดูโพสต์ของผู้ติดตาม ผมมีแรงค์ด้วย ของตกแต่ง ไหนดูซิ อืม ตกแต่งแป๊บนึง เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวพอมีตังค์แล้วค่อยทำ ไป ตอนนี้กลางวัน ไปจับปลาดีกว่า อืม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 คราวนี้จะไม่พลาดแบบเมื่อกี้แล้ว อุ๊ย อุ๊ย โลมา จะไม่กินเราใช่ไหม เออ เออ เอาว่าไง ฮะ พูดอะไรนะ ฮะ โลมา ดู ดูเหมือนว่ามันอยากจะให้ฉันตามไปนะ ลองไปดีไหมนะ อ้าว บทสองแล้วเหรอ ไปครับ ไปครับ ไป ไปก็ไป ปิ้ว โลมาใจเย็น เราว่ายช้า ใจเย็นน้อง ใจเย็น น้อง น้องว่ายเร็วจังอะ เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อ จำไว้ว่ามี เดี๋ยวก่อนน้อง เดี๋ยวก่อน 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 เอ๊ะ เอ๊ะ คืออะไรวะ โอเค ยิงน้องเลยได้ไหม ล้อเล่น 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 ไป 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 เฮ้ย เดี๋ยว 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 ตัวนี้ไม่ได้จับ จำได้ หรือ หรือเปล่าวะ ฮะ คืออะไรอ่ะ คืออะไร หมุน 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 โอ้โห หมุนเนี่ย <coughs> อ้าว เฮ้ย อ้าว น้องลงมาหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย โอ้ โลมาสีชมพูติดอยู่ในตะข่าย เพราะงั้นมันเลยขอให้ฉันช่วยนี่เอง แต่ต้องตัดตะข่าย อุ้ยอุ้ย ต้องตัดเดี๋ยวนี้ ต้องตัดเดี๋ยวนี้ เก็บเศษเหล็กก่อน อ้าว อ้าว อ๋อ ใช้ อ๋อ ใช้ spacebar ขอโทษ ขอโทษ ออกไปได้แล้วนะ ดีใจด้วย นี่ไง teleport จำไว้ อ่า ขอให้มีความสุขนะ เออ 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 อืม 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 บ๊ายบาย เดี๋ยวของ นายทิ้งอะไรไว้อะ อ่ะ ดูเหมือนมันจะทิ้งของขวัญไว้ให้ด้วย ฉันไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ยว่าโลมาจะมีแฟนอะ อะไรอะ อุ๊ย ไข่มุกจากหอยมุก อันนี้คือเศษชิ้นส่วน นี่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 อันนี้อันนี้ อันแน่เจ้า เจ้าของแพงอุ้ยถังออกซิเจน ตอนนี้แหละอยู่ยาวๆเลย เดี๋ยว นายน่ะ หมุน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 อุ้ยอันนี้ง่ายง่ายสุดเลยอ่ะหมุนเมาส์เอง นายจะไปไหน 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 หน้าสั่นเลย หมุนเมาส์จนหน้าสั่น เอ้ย เฮ้ย เหนื่อย มันนี่เลย หมุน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 อือมันนี่ ตอนนี้แหละ เอาให้หนักสุดๆไปเลยเฮ้ยเหนื่อย เหนื่อยจัง อุ๊ย
Oh shit, not good.
อุ๊ย เดี๋ยว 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 คุณเป็นใครครับเนี่ย เดี๋ยวก่อน ยิงไม่เอา ยิงแม่งเลย เอาเอ้ย เดี๋ยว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 นาย นายยิงไม่ได้เหรอโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ยิงอ้าไอ้ปาบโดนแน่ บอกเลยโดนแน่ฮะกระจอกโหดดิโหดโหดจัดเลย เก็บไข่มุก ไข่มุกของดี ไข่มุกมันมันออกมาให้มา แต่ว่า ไอ้ไอ้ปลาไททันเวนจะกดออกซิเจนอยู่แล้วเชียวแต่มันไม่ทันแม่งเอ้ยเออ ขายได้เท่าไหร่วะเนี่ย ไม่มีปลาจากถ้ำแล้วนะเนี่ย ปวดตัวไปหมด แต่ถึงยังไงก็มีแค่บันโชทำงานอยู่คนเดียว ฉันจะไปช่วยดีกว่า ไม่ง่ายเลยที่จะต้องจัดการนู่นนี่กันแค่สองคน และลูกค้าที่กำลังจะมาเยอะขึ้นน่ะ พนักงานไม่พอ ไปที่ร้านซูชิเอาไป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 เศร้าเลยวันนี้โคตรเศร้าอ่ะ นี่ไงกุ๊กสตาร์ ระดับผู้ติดตามศูนย์ทับสิบอ๋อ ผู้ติดตามเพจของฉัน กดไลค์ได้ไหม อ้าว แล้วทำไมเราเป็นบัญโชอะ แบบนี้คือการถ่ายรูปโปรไฟล์หรือเปล่า ยากจัง เอาโคตรเบลอร์ เฮ้ย กดได้กดได้ space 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 อ้าว ได้ทีเดียวอะไลค์ไปเลยสี่อ๋อได้ยินว่ามาแชร์ภาพแบบนี้กำลังฮิต อ่านไลค์ไปด้วยเห็นว่าปลานี้มีพิษแต่อร่อยมากจริงๆ อันนี้ร้านบันโชซูชิ เปิดตัวอย่างเป็นทางการ ซูชิที่คุณไม่เคยลิ้มลองที่ไหนมาก่อน ราคามิตรภาพ บริการทุกระดับประทับใจ เปิดเฉพาะตอนเย็น อันนี้ซูชิสีฟ้าสีเดียวกับน้ำทะเลอร่อยด้วย อ๋อ นี่ไงที่ขายดี ไปร้านซูชิกันดีกว่า อย่างน้อยก็ยังมีวัตถุดิบเหลืออยู่ ถึงเราจะจำฟันนี้ไม่ได้เลยเศร้าโคตร เอ๊ะ สวัสดีครับ ต้องการอะไรหรือเปล่า มองไปรอบๆ นี่คือร้านบันโชซูชิเหรอเนี่ย อืม คุณโยชิเอะ ที่เดียนมาที่นี่ก็เพราะได้ยินมาว่าร้านนี้เริ่มจะโด่งดังในคุกสตาร์ เห็นชื่อปุ๊บทำให้เดียนถึงกับสะดุดเลยล่ะ และคิดว่าต้องเป็นร้านของคุณแน่ๆ อาหารแบบใหม่ที่ใช้วัตถุดิบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ลิ้มรสชาติแบบนี้ที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว เชฟดูขรึมๆแต่แมนอยู่นะ ว้าว พวกเขาพูดถึงผมเหรอเนี่ย เออไม่น่าใช่นะ ชี ยังไงก็ตาม ทำไมคุณถึงมาที่นี่ล่ะคุณโยชิเอะ โอ้ ก็มีหลายเหตุผล เดียนอยากจะมาดูร้านอ่ะ ดูเหมือนคุณจะยังเหมือนเดิมนะ ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปหรอก ฉันแค่ทำไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันฝึกฝนตัวเอง คุณพระช่วยนั่นแหละปัญหา คราวก่อนคุณก็ไม่ฟังเดียนทำนองนี้แหละ และทำให้คุณถูกไล่ออกจากโรงแรม คุณพูดเรื่องนั้นอีกแล้วนะ นั่นมันความผิดของลูกค้าที่มาตัดสินอาหารโดยไม่ได้ลองชิมด้วยซ้ำ เมื่อไหร่คุณจะเลิกปฏิบัติแบบนั้นกับลูกค้าสักที ทำแต่อาหารแย่ๆอยู่ได้ คุณหมายความว่าไงที่ว่าแย่ หัวปลาฉลามย่างทั้งหัว เป็นจานที่เยี่ยมยอด ปลาฉลามถูกนำมาทำเป็นอาหารทั้งแบบตะวันตกและแบบตะวันออก แถมในเกาหลียังใช้ทำพิธีกรรมเซ่นไหว้บรรพบุรุษด้วย หยุดเลย คุณนี่ไม่เปลี่ยนไปเลยสักนิดเดียว ให้เดียนตัดสินด้วยตัวของเดียนก็ได้ ว่ามันเป็นอาหารที่เอาไว้กินได้จริง และเดียนถึงจะบอกว่าเดียนมาที่นี่ทำไม ก็สิเดี๋ยวจะแสดงฝีมือให้ดู แล้วจะทำให้คุณรู้จักรสชาติที่แท้จริงของเนื้อส่วนหัวฉลาม บันโชนี่มันไม่ปุบปับไปหน่อยเหรอ เดฟ ในฐานะเชฟ นี่คือการต่อสู้ที่ฉันจะถอยไม่ได้ เหมือนศักดิ์ศรีของฉันที่ถูกแขวนไว้บนเส้นด้าย ช่วยไปหาหัวฉลามครีบขาวและน้ำมันมะกอกมาให้ฉันที อย่าบอกนะไอ้ฉลามตัวที่โจมตีเราเมื่อกี้ นายจะให้ฉันไปจับฉลามครีบขาวด้วยนะ ใช่ ดูจากฝีมือนายแล้วควรจะทำได้ไม่ยาก ให้รอดสิ เมื่อกี้ก็ไม่รอด แต่ใช้แค่ฉมวกก็คงจะไม่พอ เอาปืนดีๆไปด้วย เออว่ะ ลืมไปเลยว่าเรามีปืนนี่หว่า โอ้ชิต ผมละเครียด ถึงอย่างนั้นก็เหอะ สู้กับฉลามก็ยังอันตรายเกินไปอยู่ดีนะ นี่นายหมายความว่านายจะยืนอยู่เฉยและดูความภาคภูมิใจของฉันถูกเหยียบย่ำใช่ไหม ส่วนใหญ่จะพบฉลามครีบขาวได้ในทะเล ออกไปทางขวาๆโน่น โชคดีนะ จู่ๆเขาก็ให้ฉันไปหาหัวฉลามมาเนี่ยนะ บ้าบอชัดๆ แล้วยังต้องมาฆ่ามันด้วยปืนเท่านั้นอีก ฉันคงต้องไปขอให้ดับช่วยสร้างปืนให้ หรือคอยหาเอาสักอันในหลุมสีน้ำเงิน ลูกค้าพิเศษ อ๋อ นี่คือลูกค้าพิเศษเหรอ วิจัย อ๋อ เนื้อหาใหม่มาเต็มเลยอ่ะ ผมละเครียด วัตถุดิบแค่นี้พอไหม แล้วสรุปไข่มุกเอามาทำอะไรเนี่ย อื่นๆ พืชอาหารทะเล เครื่องปรุง ของตกแต่ง แล้วสรุปไข่มุกเอาไว้ทำอะไรอ่ะ อ๋อ อัลบั้มไม่มีที่ถ่ายไว้ แล้วเก็บไข่มุกมาได้เอาไปทำอะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร ไปย่อฝีมือจะถูกนำไปใช้เพื่อวิจัยสูตรอาหารใหม่ เอาดิ เอาวะ มาแล้ว มาแล้ว ไอ้ยะ โคตรเท่ นี่ แล้วเรามีเมนูยัง ยังไม่มีนะฮะ หัวฉลามครีบขาว ไปตอนนี้เลยได้ไหม โอ้โห หัวปลาฉลามย่างทั้งหัว ถ้าลงไปดำน้ำแล้วเราจะทำไงอะ เราก็เปิดร้านไม่ได้ดิ ไม่รู้แหละ เปิดร้านก่อนแล้วกัน เฮ้ย ชิบหายแล้ว ไม่มีอ่ะ ไม่มีอ่ะ ไม่มี เอ้า ชิบหายแล้ว เอ้ย ลืม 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 ลืมใส่เมนู ไม่นะ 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 ชิบหายแล้ว ทำไงดีวะเนี่ย ออกแม่งเลย ออก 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 โอ้ย เมนู เมนู อ๋อ ใส่ได้ ใส่ได้อยู่ ใส่ได้อยู่ ไม่นะ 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 โอเค ไป เสิร์ฟชา เสิร์ฟชา มาแล้วครับ มาแล้วครับ ปึ๊บ เป๊ะ เฮ้ย เดี๋ยว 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 คุณลูกค้า คุณลูกค้า ใจเย็นๆครับ คุณลูกค้า ผมกำลังมาเสิร์ฟให้แล้วครับ อืม perfect เดี๋ยว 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 เฮ้ย เฮ้ย คุณลูกค้า ผมขอโทษ มันปุบปับเกินไปอ่ะ ผมขอโทษ ผมโลก ผมโลก ผมขอโทษ ผมโลก รอแป๊บนึงนะครับ รอแป๊บนึง รอแป๊บนึงนะครับ มาแล้วฮะ ขอให้อร่อยนะครับ เออ เออ กินเข้าไป กินเข้าไป สวัสดีครับ สั่งอะไรดี ได้เลยครับ เดี๋ยวทำให้ เร็วเชฟ เร็ว รอแป๊บนึงนะครับ ทางนู้นน่ะ มาแล้วครับ อ๋อได้ครับ รอแป๊บนึง มาแล้วครับคุณลูกค้า อึ๊บ ทำไงดีไอ้เนี่ย ก็ถ้าออกไปหาปลาเราก็จะไม่ เราก็จะไม่นั่นนี่ เสกไงงงว่ะ ก็เราไม่มีอ่ะ ออกไปก็ไม่ได้อ่ะ เฮ้ย ยังเบสอยู่ สี่จุดสาม ดาว โอเค ยังอยู่ปะไอ้เจ๊เนี่ย วันที่สี่ ฝนตก เดี๋ยวไปดูที่ร้านก่อน ขอร้องละอยู่ทีเถอะ ไม่อยู่ โอเคเลิก ไป ผมว่าพอแค่นี้ก่อน คอจะแตก ใช่ เจ็บคอมากวันนี้ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันเนาะ เจ็บคอแล้ว ไม่ไหวแล้ว บ๊ายบาย ไปแล้วทุกคน